บัญชีคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่สอง คำที่ เก้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง เก้าร้อยแปดสิบ พันยา หรือ ภรรยา ภาค ภาพ มะกรูด มะขวิด มะปราง มะพร้าว มัสยิด มิตร เมฆ เมตตา เมล็ด แมลง ยักษ์ ยีราฟ รถ รถ ราษฎร รูป โรค